ทุกคนนะ เออ วันนี้ออกมาสอนเรื่องใช้ชีวิตบ่ โอ้ย ตายแล้ว
การรับมือกับ
การรับมือกับดราม่า จะรับมือยังไงแบบนี้บ่ โอ้ สอนใคร สอนบักไหล
จักสอน
อ๋อ หรือสอนแม่นกไส้
สอนเจ้าของ
เออ หรือสอนตัวเองบ่ หรือยังไง สอนวิธีการรับมือ โอ้ ดราม่า โอ้ ว่าจะทำยังไง ปฏิบัติตัวยังไง ถ้าเขาถามตรงประเด็นเราก็บอกว่างง บอก เออ ไม่รู้เรื่องแบบนี้บอก งงไปหมดแล้วค่ะ บอก <laughs> อะ อ๋อ นะ สอนวิธี
ไม่ต้องไปใส่ใจกับ
อ๋อ
นั่นนี่ ให้เป็นตัวของตัวเอง นี่นั่นน่ะ
ไม่ต้องไปใส่ใจกับดรามงดราม่า ไม่ต้องไปสนใจกับคำด่าคำว่าคน บอก อ๋อ
อะไรประมาณนั้นแหละ ก็จะอยู่ได้
ดำเนินชีวิตของตัวเองไป ไม่ต้องไปสนใจกับคำพูด ปากหอยปากปลา บอกปากหมูปากหมา มันพูดแบบนี้นะ พี่น้อง FC นะ นะครับนะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น <coughs> นะครับ พี่น้อง FC
ชื่นชมตัวเองที่
อ๋อ ที่ผ่านพ้นเรื่องราวมาได้แบบนี้บอก โอ้ นี่นะคะ หนูยังผ่านมาได้เลยค่ะ 4 ปี 5 ปีค่ะ นะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดรามงดราม่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เรายังผ่านพ้นมาได้ค่ะ FC <laughs> นี่นะคะ เราโดนด่า โดนว่า โดนสารพัดสารเพค่ะ นะ ถ้าคนเรานะคะ จิตใจไม่ดีค่ะ ฆ่าตัวตายแล้วค่ะนะ ตอนนั้นนะคะ มากล่าวร้ายมาใส่ความเราค่ะ ว่าเราทำตุ๊กตาของตัวเองค่ะ นะ ถ้าเป็นคนอื่นนะคะนะ โอ้ ฆ่าตัวตายไปแล้วนี่นะคะ เรามีสติค่ะ
แล้วไม่คิดว่าคนอื่นที่โดนใส่ร้ายอะ เขาก็คิดแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เขาก็อยู่ในสถาน
แล้วคนอื่นล่ะทีนี้ แล้วคนอื่นล่ะ เขาโดนคดีล่ะ ฮะ เขาโดนคดี เขาโดนใส่ร้ายล่ะ เขาโดนนั่นโดนนี่ล่ะ แล้วเขาไม่คิดเหรอ ทำไมเขาไม่ฆ่าตัวตาย ฮะ เขาเสียเงินเสียทองนะครับ ฮะ ไม่ด้าน ไม่หน้าด้านจริงๆ ทนไม่ได้หรอกหมอ อย่างหนาต้องกาช้าง <laughs> หน้าอย่างหนาต้องกาช้างครับ
ออกมาพูดถึงความทนทานของตัวเองไง
ออกมาพูดความทนทาน ความมึน ความหนา หน้าไม่อาย <laughs> ความมึนความหนาหน้าไม่อายครับ พี่น้อง FC ออกมาสอนไง <laughs> เออ ต้องทำแบบนี้นะ การจะโกหกนี่นะ เราต้องเตรียมความโกหก ถ้าเราโกหกไปแล้ว เราต้องเตรียมคำตอบให้มันได้ เออ นะครับ <laughs> นะ ออกมาสอนอย่างดีได้ บันเทิงทั้งกกกล้วยบอกโอ้ยตายแล้วก็บันเทิงสิครับ นะ เป็นแบบนั้น เรื่องนี้ก็เหมือนกันมันก็จะบอกว่ามันไม่รู้ไม่ชี้ เรื่องป่าแหว่งก็เหมือนกันนะครับทั้งที่ตัวเองส่งข้อมูลให้บอกหัวรุ่นมิตรไปร้องเรียน เขาด่ายังกับหมูกับหมาเขาจะไปสู้หน้าใครได้ นะครับตัวนี้
ทุกวันนี้ก็ถ้านั่นก็อยู่แต่ในบ้านตัวเองเนาะ
ใช่
ไม่ ไปข้างนอกก็คือไปข้างนอกกลับมาก็คือเข้าบ้านเลย
ใช่ กลับบ้าน
เข้าบ้านเออเข้าบ้านเลย
กลับบ้านกลับบ้านนอน ใช่
ไม่มีหรอกไปเสวนากับคนใน
ใช่ไม่มีหรอก
หมู่บ้านอ่ะ
ไม่มีหรอกนี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ไง ตอนนี้ นะครับ แล้วจะเอายังไงทีนี้ นะครับ จะเร่งบ้านให้ทำให้เสร็จบอกหรือยังไง
จะเร่งบ้านให้เสร็จภายใน
อ๋อภายในปีนี้บอก
ปีหน้า
นะปี
ช่วงต้นปีหน้ามกรา
อ๋อมกราจะได้เข้าไปอยู่โอ้ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นปีใหม่พอดีโอ้ยตายแล้วทีนี้ นะพี่น้องของหนูไปไหนแล้ว ฮะ ฮะ กำลังจะไปบวชแล้วไม่ใช่เหรอ บวชไม่ได้ดอก
โอ้ บวชบ่ได้ดอก
ไม่ได้หรอกนะครับนะไปบวช
คนอย่างนั้นเหรอจะบวชได้
คนแบบนี้บวชไม่ได้หรอกนะครับพี่น้อง
เอามันไปจังหันจาก
FC
อาทิตย์หนึ่งให้มันได้ก่อน
ถือศีลห้ามันได้ก่อนนะครับพี่น้อง FC นะ ตอนนี้ก็ จะมีการร้องเรียนกันเนาะเรื่องที่ดงที่ดินนะครับพี่น้อง FC นะ ระหว่างแปลงนั้น เราก็รอนะครับว่าจะมีการปักป้ายหรือเปล่านะครับพี่น้อง FC นะ จะมีการปักป้ายหรือเปล่าวันนี้ก็ เห็นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อยู่นะ เห็นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อยู่นะเยอะอยู่วันนี้นะ น่าจะมาจับ GPS นั่นแหละพี่น้อง FC มันก็มีคนร้องเรียนเข้าไปเรื่องอะไร เรื่อง208,000เรื่องที่ดิน208,000มีคนร้องเรียนเข้าไปนะครับว่ากะว่าจะเล่นงานเขาไง นะครับมันเป็นแบบนั้น แล้วใครเป็นคนร้องเรียน ใครที่ส่งข่าวให้แม่นอกไส้ทำทีนี้ จะไปพูดว่าศีลห้าบ่ กับนางคนนี้เอาแค่ใส่บาตรให้ได้เสียก่อนไว้
จังว่าปาจิตหนูก็วางสั่นล่ะ
ไม่ใส่บาตรเมื่อแรกกันบ่ให้ครับพี่น้อง FC ด่าจนว่า <laughs> เอ้า จะไม่เยอะได้ยังไงครับพี่น้อง FC นะ เห็นไหมนะดูเจ้าหน้าที่ลงไง ลงก็เยอะได้ทีนี้ แล้วมันต่างกันถ้าพ่อพระเอกนี่โอ้ยถ้าอะไรมันจะเกินนะ <laughs> ถ้าอะไรเป็นของพ่อพระเอกทำผิดมันจะเกินนะ
เกินกว่าเหตุอยู่นะ
เกินกว่าเหตุนะไม่ว่าจะผู้ไหน นั่งเฮลิคอปเตอร์มาผุน
หนุหมอกหนุมาน
น่าหน่วยหนุมองหนุมานทีนี้โอ้ยถือปงถือปืนได้มาเนาะชุดดำกับบุรุษได้เนาะ
โอ้ เอออาวุธครบมือ
โอ้ยไอ้บุตรครบมือครับยิ่งกว่าผู้ร้ายข้ามแดนนะ ยิ่งกว่าอะไรครับ พวกอะไรครับพวก
ก่อการร้าย
ก่อการร้าย
ระดับชาติ
นะครับพี่น้อง FC แล้วมันแตกต่างกันโดยชัดเจนทีนี้นะครับเนาะถ้าพ่อพระเอกทำเนี่ยเห็นไหม เจ้าหน้าที่โอ้ยเพียบ
แล้วก็เร็วด้วยนะ
เร็วด้วย
เรื่องอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ว่านะไม่แจ้งความกล่าวโทษนะไม่มี ถ้าพ่อพระเอกเนี่ยนะถ้ามีการร้องเรียนเข้าไปนี่นะ ถ้าเป็นดีนี่ไหนว้าวครับ ขนาดที่5 ไร่ยังบอกว่า1 ไร่
ที่ห้าอะไรยังมาซีเทือจังสิได้รู้เรื่อง
เออ ใช่มันเป็นแบบนั้น
อืม
แล้วก็ไม่มีการกล้าแจ้งความกล่าวโทษทีนี้ไม่มีการกล้าแจ้งความกล่าวโทษด้วย ใครเป็นคนแจ้งความกล่าวโทษทีนี้ หัวหน้าพยัคฆภูมิไงครับ แต่ละหน่วยไม่มีใครกล้า มีแต่มองหน้ากันปิบๆไม่มีใครกล้าเอาทำไมถึงไม่กล้าครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ผมบอกไว้เลยครับนี่แหละครับแม่นอกไส้จะพาซวยนี้ เกิดไม่เว้นแต่ละวันจริงๆกกล้วย ใช่พี่
หมู่บ้านลับแลไม่เคยหลับไหลเลย
ไม่เว้นแต่ละวัน
หมู่บ้านไกลปืนเที่ยง
มัน ไม่เคยหลับไหลไงพี่เข้าใจไหม มันไม่เคยหลับไหลครับพี่น้อง FC เรียกปันจรวดแล้ว คนขายยาไม่โดนจับคนเล่นไพ่โดนจับบอก
เออ แม่นดิ
ใช่มันเป็นแบบนั้น นะครับ